วันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณบุพพาราม บุพพารามเป็นภาษาบาลีแต่ภาษาไทยก็เป็นบอใบไม้บุพพาราม วันนั้นเป็นวันอุโบสถนางวิสาขาพร้อมเพื่อนๆและบริวารก็ได้ไปวัดแต่เช้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสทักนางวิสาขาว่า วิสาขา วันนี้เธอมาแต่เช้าตรู่เลย มีอะไรเป็นวิเศษหรือเปล่ามีกิจธุระอะไรไหม วันนี้เป็นวันอุโบสถ หม่อมฉันมารักษาศีลเจ้าค่ะ วิสาขา อุโบสถนั้นมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าโคปาลกะอุโบสถ โคปาลกะอุโบสถ คืออุโบสถเยี่ยงคนเลี้ยงโค เมื่อคนเลี้ยงโคพาโคออกไปเลี้ยง ถึงเวลาเย็นก็ย่อมคิดว่าวันนี้เราให้โคกินหญ้าและน้ำ ในที่นี้ พรุ่งนี้เราก็จะพาโคไปกินหญ้าและน้ำในที่โน้น กินตรงนี้มั่งกินตรงโน้นมั่งอะไรเนี่ย คนที่รักษาอุโบสถศีลบางพวกย่อมคิดว่า วันนี้เราจะได้บริโภคอาหารในที่นี้ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะบริโภคอาหารที่โน้น คิดเหมือนคนเลี้ยงโคเลี้ยงตรงนี้มั่งตรงโน้นมั่ง นั่นคำว่ารักษาศีลก็เพื่อบริโภคอาหารอย่างนี้ รักษาอุโบสถศีลอย่างนี้มีใจเต็มไปด้วยความอยาก ใช้วันเวลาให้หมดไปกับความอยากนั้น อยากกินอยากดื่มอะไรกันไปอย่างนี้ ถืออุโบสถอย่างนี้วิสาขา อุโบสถอย่างนี้ไม่มีผลหรอก ไม่มีอานิสงส์มาก ประเภทที่สองคือนิคันธอุโบสถ อุโบสถเยี่ยงนิครน คือ พวกนิครนได้สอนสาวกของตน ให้เมตตาเฉพาะสัตว์บางพวก ส่วนบางพวกเนี่ย ไม่เมตตา คือเลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะสัตว์ที่อยู่เกินรัศมีหนึ่งร้อยโยชน์ ถ้าอยู่ในรัศมีหนึ่งร้อยโยชน์ให้แผ่เมตตา ถ้าเกินหนึ่งร้อยโยชน์ลุยตีฆ่าให้ตายได้เลย ยุงถ้าอยู่ในรัศมีมืออย่างนี้แล้วก็ หรือภายในห้องนี้ ห้ามฆ่าเพราะเป็นวันอุโบสถแต่พอออกพ้นประตูลุยกันได้เลย นี่คืออุโบสถของนิครน นิครนจะสอนให้สาวกเปลือยกายพร้อมกับบอกสาวกว่า พวกเจ้าไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องกังวลสิ่งใด แม้พ่อแม่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้จัก ส่วนในเวลากลางคืน ถ้าหิว ก็ให้ไปหาอาหารตามบ้านคนโดยไม่ต้องขอเจ้าของบ้าน วิสาขา นิคันธอุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่ไม่ดีไม่ควรปฏิบัติ และไม่มีอานิสงส์เลยอย่าไปทำตามอย่างนิครนนะ ประเภทที่สามเรียกว่าอริยะอุโบสถ อุโบสถเยี่ยงพระอริยะ คือการรักษาใจให้ผ่องใส ซึ่งเป็นกิจของอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ มีห้าวิธีคือ หนึ่ง พุทธานุสติ คือพอถึงอุโบสถให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระเจ้าเป็นอารมณ์ว่าท่านเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นศาสดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้นคือนึกถึงเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระคุณของท่าน นึกแล้วจิตก็จะได้ ผ่องใส ย่อมละกิเลสได้นี่ข้อที่หนึ่ง เปรียบเสมือนบุคคลที่ศีรษะสกปรก สามารถทำให้สะอาดด้วย ยาสระผมและน้ำพร้อมกับความพยายามของตน ศีรษะจึงสะอาดได้ฉันใด ใจที่เศร้าหมองก็ฉันนั้น สามารถทำให้ผ่องใสด้วยการเจริญพุทธานุสติ คือนึกถึงเรื่องพุทธประวัติแล้วก็คุณสมบัติของท่าน ข้อสอง ถืออุโบสถแล้วเนี่ยให้ระลึกนึกถึงพระธรรม เพราะพระธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว คือความรู้ที่ทรงแสดงเนี่ยที่สั่งสอนน่ะ เป็นสิ่งที่พึงรู้ได้เฉพาะตน หมายความว่ารู้แล้วนำมาปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็จะรู้ได้เฉพาะตัวของเราว่าปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างไรดีอย่างไร นึกอย่างนี้ก็จะทำให้จิตผ่องใสสามารถละกิเลสได้ เปรียบเสมือนร่างกายที่สกปรก สามารถทำให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำพร้อมกับความพยายามของตน ร่างกายจึงสะอาดได้ฉันใด ใจที่เศร้าหมองก็ฉันนั้นสามารถทำให้ผ่องใสด้วยการระลึกถึงคุณของพระธรรม ข้อสาม การตามระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงต่อหนทางปณิพพาน คือนึกถึงพระสงฆ์ที่เป็นสุปฏิปันโน ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกอย่างนี้แล้วจะทำให้จิตได้ผ่องใส สามารถละกิเลสได้ เปรียบเสมือนเสื้อผ้าที่สกปรก แต่แรกก็ศีรษะต่อมาตัวตอนนี้เสื้อผ้า สามารถทำสะอาดด้วยการซักล้าง และความพยายามของตน ใจที่เศร้าหมองสามารถทำให้ผ่องใสด้วยการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ฉันนั้น ข้อสี่ เมื่ออยู่อุโบสถให้นึกถึงศีลของตน ว่าศีลแปดที่เรารักษาเนี่ยแต่ละข้อเนี่ย บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแม้แต่นิดเดียวเลย ใจก็จะผ่องใสปลื้มสามารถละกิเลสได้ เปรียบเสมือนแว่นขยายที่มัวไม่สะอาด ศีรษะตัว เสื้อผ้าคณิแว่น ที่ไม่สะอาดจะทำให้ใสสะอาดต้องขัดด้วยน้ำมันและความพยายามของตน แว่นขยายจึงจะใสได้ฉันใด ใจที่เศร้าหมองก็ฉันนั้น จะทำให้ผ่องใสได้ด้วยการระลึกถึงศีลของตนที่สะอาดบริสุทธิ์ ข้อที่ห้า คือการตามระลึกถึงเทวดา และธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา คือหิริโอตตัปปะ จิตของบุคคลนั้นก็ย่อมผ่องใส สามารถละกิเลสได้ เปรียบเสมือนทองที่หมอง จะทำให้ผ่องได้ก็โดยการขัดด้วยน้ำยาขัดทอง และความพยายามของตน ทองจึงจะผ่องใสได้ฉันใด ใจที่เศร้าหมองก็ฉันนั้น ต้องทำใจผ่องใสด้วยการระลึกถึงเทวดา และธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา ดูก่อนวิสาขา ศีลอุโบสถนั้นจะต้องประกอบไปด้วยองค์แปดประการคือ หนึ่ง เว้นขาดจากการฆ่าและเบียดเบียนสัตว์ ให้มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย สอง เว้นขาดจากการขโมยของผู้อื่น ให้ถือเอาแต่ของที่เขาจัดให้ไม่ขโมย สาม เว้นขาดจากการเสพเมถุนธรรม แม้ในคู่ครองของตน ให้ประพฤติพรหมจรรย์ สี่ เว้นขาดจากการพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ ให้พูดแต่คำจริงที่มีประโยชน์ ก็ห้า เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา อันเป็นที่มาแห่งความประมาท ข้อหก เว้นขาดจากการบริโภคอาหารในยามวิกาล ข้อเจ็ด เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรี หรือดูการละเล่น และไม่ประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ ของหอม และเครื่องประทินผิว ข้อแปด เว้นขาดจากการนอนที่นอนสูงใหญ่หรือหนานุ่ม ทั้งแปดประการนี้ ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามพระอรหันต์ทั้งหลาย และเป็นการรักษาศีลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก จะทำให้มีความรุ่งเรืองแผ่ไพศาลมาก แม้พระราชาที่ปกครองรัฐทั้งสิบหกรัฐ ในแคว้นต่างๆ และมีรัตนเจ็ดมากมาย ก็ปลื้มไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก ไม่มีคุณค่าถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งการรักษาศีลอุโบสถอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการ ดูก่อนวิสาขา เพราะสมบัติของมนุษย์ เป็นเสมือนของคนกำพร้า เมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ ดูก่อนวิสาขา ห้าสิบปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่ง ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งมีอายุห้าร้อยปีทิพย์ บุคคลที่รักษาศีลอุโบสถแล้ว เมื่อละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ปราณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา หนึ่งร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีอายุหนึ่งพันปีทิพย์ บุคคลที่รักษาศีลอุโบสถแล้ว เมื่อละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ปราณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา สองร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นยามา ซึ่งมีอายุ สองพัน ปีทิพย์ บุคคลใดที่รักษาอุโบสถศีลแล้ว เมื่อละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ปราณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา สี่ร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งมีอายุ สี่พัน ปีทิพย์ บุคคลที่รักษาอุโบสถศีลแล้ว วละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ปราณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา แปดร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ซึ่งมีอายุ แปดพัน ปีทิพย์ บุคคลที่รักษาอุโบสถศีลแล้ว วละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ปราณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา หนึ่งพันหกร้อย ปีของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวดี ซึ่งมีอายุ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ บุคคลที่รักษาอุโบสถศีลแล้ว เมื่อละสังขาร ย่อมไปเสวยสุขอันเป็นทิพย์ที่ประณีตกว่านั่นเอง ดูก่อนวิสาขา เพราะเหตุนี้ ตถาคตจึงตรัสว่า สมบัติของมนุษย์หรือรัตนชาติใดๆในโลกก็ดี ยังมีคุณค่าไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก ของบุคคลผู้เป็นหญิงหรือชาย ที่รักษาอุโบสถศีล อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ดังนั้น หญิงและชายผู้มีศีล พึงรักษาศีลอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ และหมั่นสั่งสมบุญทุกอย่าง ย่อมได้รับการสรรเสริญและไม่ถูกติเตียน เมื่อละสังขารจากโลกนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ นางวิสาขา พร้อมด้วยบริวารและเพื่อนหญิงทั้งหลายของเธอ ก็ได้สร้างบารมีกันไปจนตลอดชีวิต ซึ่งชีวิตของท่านงดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายทีเดียว เป็นสุภาพสตรี เป็นตัวอย่างของโลก เรามีต้นแบบคือท่านแล้วล่ะ สำหรับผู้ที่ครองเรือน เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต นางวิสาขาเกิดภาพ กรรมนิมิตที่ดี เช่นภาพการถวายทาน ภาพการรักษาศีลและฟังธรรม ภาพการนั่งเจริญสมาธิภาวนา ภาพการถวายจีวร และภาพการสร้างบารมีต่างๆอีกมากมาย จนถึงภาพสุดท้ายคือภาพการสร้างบุพาราม ซึ่งเป็นบุญที่นางวิสาขาปลื้มใจมากที่สุด ใจของเธอมีความสว่างมาก ได้ความปลื้มปีติยินดี นางก็เข้ากลางกายธรรมโสดาบัน และไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ รวมอายุที่สร้างบารมีบนโลกมนุษย์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบปี ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาผู้มีรัศมีกายสว่างไสว ครั้งหนึ่งพระอนุรุทธะได้เที่ยวจาริกไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่เป็นซุ้มประตูของวิมานนะจ๊ะไม่ใช่ตัววิมาน ถ้าได้เห็นนางเทพธิดาองค์หนึ่ง มีวรรณะงาม มีรัศมีเปล่งไปทั่วทุกทิศ กำลังฟ้อนลำอยู่ด้วยความปีติเบิกบาน พระอนุรุทธะจึงได้ถามนางเทพธิดาองค์นั้นว่า เธอทำบุญอะไรหรือ จึงได้มาบังเกิดเป็นเทพธิดาที่มีวิมานสว่างไสว มีวรรณะงามผ่องใสเช่นนี้นะ ดิฉันได้มาบังเกิดณที่นี้ ก็โดยผลบุญจากการอนุโมทนา ในมหาทานที่นางวิสาขาผู้เป็นเพื่อนของดิฉันได้สร้างไว้ ซึ่งนางยังได้สร้างวิหารชื่อบุพารามถวายแด่คณะสงฆ์ด้วย แม้เมื่อวิหารสร้างเสร็จแล้ว นางวิสาขาก็ได้ทำบุญและใช้ทรัพย์ในการฉลองวิหารถึงเก้าโกฏ นางได้พาหญิงสหายห้าร้อยคน ไปเที่ยวชมวิหารบุพารามที่นางสร้างไว้อย่างวิจิตรและประณีต นางวิสาขามีความปลื้มใจในบุญที่ได้สร้างวิหารบุพารามอย่างมาก เพราะนางตั้งใจสร้างอย่างดีเยี่ยม แม้อุปกรณ์ต่างๆก็ทำอย่างประณีตสวยงาม จากนั้นนางก็ได้กล่าวกับหญิงสหายห้าร้อยคนว่า ฉันได้สร้างวิหารบุพารามอย่างสวยงาม ขอพวกเธอทั้งหลาย จงอนุโมทนาในบุญ ฉันได้ขวนขวายทำอย่างดีแล้วด้วยนะ ฉันขอแบ่งส่วนแห่งบุญให้กับพวกเธอทุกคนเลย หญิงสหายทั้งห้าร้อยคน มีใจปีติเลื่อมใสในบุญของนางวิสาขา จึงกล่าวคำอนุโมทนาสาธุ ในบรรดาหญิงสหายเหล่านั้น มีเพื่อนหญิงคนหนึ่ง มีจิตเลื่อมใสนางวิสาขาเป็นพิเศษ เธอคิดว่า นางวิสาขาผู้เป็นสหายของเรา ได้บริจาคทรัพย์อย่างเต็มที่ เต็มกำลังจริงๆ นางจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยและบุญที่นางวิสาขาได้สร้างไว้ ต่อมาไม่นาน หญิงสหายของนางวิสาขาคนนั้นก็ละจากโลก ได้ไปบังเกิดในภพของดาวดึงส์ ด้วยการอนุโมทนาบุญด้วยจิตเลื่อมใส วิมานอเมนทิพย์จึงเกิดขึ้นมีรัศมีสว่างถึงหนึ่งร้อยโยชน์ นี่เป็นซุ้มประตูของวิมานนะจ๊ะไม่ใช่ตัววิมาน พระอนุรุทธะก็กล่าวกับนางเทพธิดาว่า เธอได้วิมานอันงดงามเช่นนี้น่ะ ด้วยผลบุญแห่งการอนุโมทนาบุญกับนางวิสาขา เธอทราบไหมว่าคติของนางวิสาขาน่ะ ผู้ถวายมหาทานนี้น่ะ อยู่ที่ไหน นางเทพธิดาก็ตอบว่า นางวิสาขาได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นอัครมเหสีของท้าวสุนิมิตเทวราช ด้วยอานิสงส์ที่เธอได้สร้างวิหารบุพาราม และบุญอื่นๆที่นางได้สร้างไว้ ที่วิทยาสมบัติเธอมากมายโอฬารมากนะ วิมานที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกสิบสองโยชน์นะ โยชน์นึงก็สิบหกกิโล คูณไปเถอะ วิมานที่เป็นหมื่นเป็นแสนก็อยู่กันยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษา สาเหตุที่ดิฉันรู้ว่า นางวิสาขา ไปบังเกิดที่สวรรค์ชั้นนิมมานนรดีก็เพราะว่า นางเทพธิดาวิสาขา ได้มาหาดิฉันอยู่บ่อยๆ เอาเป็นแต่เพียงว่าตอนนี้ เราก็ได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการกับความดีงามที่เธอได้สร้างไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์และตอนนี้ก็ไปเป็นอัครมเหสีของท้าวสุนิมิตะแล้วบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เทพธิดาวิสาขา บนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี กำลังนั่ง ระลึกนึกถึงบุญของเธอด้วยความปีติเบิกบาน บนสวรรค์สวรรค์สวรรค์